สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเบรกข่าวกันค่ะสองคลิปแล้วเบรกข่าวกันหน่อยนะคะอารมณ์มันจะได้เบาลงเบาลงเบาลงค่ะไปดูนะคะว่าดิฉันวันนี้มีเรื่องราวอะไรสนุกๆจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ค่ะก็เปิดเผยมาแล้วนะคะโดมเครื่องเส้นที่ทำเป็นร้านกาแฟไม่รู้ว่าเสร็จแล้วหรือยังมีการพูดจะติดฝาจะติดนั่นจะติดนี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะตรงนั้นตอนนี้เราไม่เห็นภาพและย้ายเข้าไปทำ ตรงด้านหน้าที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นโดมเครื่องเส้นยกมาจะทำเป็นที่นั่งกินกาแฟมีสวนหย่อมเล็กๆตอนนี้ก็ตี ตู้ทึบเหมือนจะเป็น ห้องเก็บของดิฉันก็งงว่ามันไม่มีใครที่ไหนหรอก เอาห้องเก็บของมาไว้ทาง ด้านหน้า สถานที่ต้องเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแถมยังเกือบจะบังป้าย จะมีแต่พวกไอ้พวยนี่ละมั้งที่ทำกัน แต่ตอนนี้ เราเห็นชัดขึ้นว่าเขาเริ่มรื้อร้านกาแฟ แล้วก็ใช้วัสดุผนงผนังเอามาปิดห้องเก็บของด้านหน้า แล้วก็ ขนของบางอย่างไปโดม สิ่งที่เขาทำก็คือไอ้ห้องเก็บของนั้นกลายเป็นห้องเก็บตู้เครื่องเสียง ดิฉันจะบอกนิดนึงนะคะ ระวังโดนขโมยนะคะอาจจะโดนขโมยเพราะหมั่นไส้ คือคุณเปิดกันทั้งวันทั้งคืนเปิดดังคุณนึกอยากจะเปิดกูก็ไม่เกรงใจใคร แล้วมันอยู่ติดถนนขนาดนั้น หมาเหมือก็ไม่มีมาเฝ้าเหลือคนในนาไม่กี่คนแล้วกลางคืน หายแป๊บไป ไม่แน่นะอาจจะมีลักษณะเพราะอย่างมี อีหน้ากากบางตัวเนี่ยจะไปซื้อรถมาแล้วก็ไป เอ่อเข้าประกันไว้ จากนั้นก็ไปแจ้งความว่ารถหาย แล้วก็เอารถไปขายได้เงิน นี่อาจจะอุ้ยถูกขโมยถูกขโมยถูกขโมยและ เอฟ ซี ก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายให้อีก ไม่แน่นะคะ ค่ะตั้งแต่ปิดครัวกลางครัวใครครัวมันเราจะเห็นว่ามีหลายช่องเน้นคอนเทนต์ในการทำครัวครัวใครครัวมัน ทางครัว สามคนก็เช้าขึ้นมาก็ตุ้มโฮมเช้าทำครัวจุดไฟกันเหมือนกับเป็นครัวกลางแต่อยู่ที่สำหรับพวกเขาสามคนส่วนถึกซีเองก็เน้นทำคลิปที่อยู่ในครัวทำกับข้าวเนี่ยวันหนึ่งก็จะมีเรื่องนี้สองคลิปนะคะอย่างเมื่อวานก็มีการ ทำลงคลิปทำแกงพะแนงไก่ทำอะไรไปทำอาหารสีสันก็ดูน่ากินดีจะพลาดนิดนึงก็ตรงที่ใช้คำว่าเมนูเร่งด่วนการทำพะแนงแกงพะแนงไม่ใช่แกงเร่งด่วนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ทำแล้วครอบครัวก็กินกันแต่ยังไม่มีภาพกินข้าวครอบครัวนะคะยังไม่มีภาพกินข้าวครอบครัวจริงๆน่าจะขอสักภาพหนึ่งแล้วมาทำคอนเทนต์รวมก็ยังดีเพราะว่า เอฟ ซี คงอยากจะเห็นภาพนี้เพราะจุดประสงค์ของการปิด ครัวรวม ก็คือให้ สี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยได้มีความสุขอยู่ด้วยกันบ้าง ติดที่คนโตเขาชอบความเป็นส่วนตัวอันนี้เราก็เข้าใจจริงๆถ้ามีสักภาพหนึ่งบอกน้องว่าขอข้างหลังนะอะไรแค่นี้แค่ว่าเออนี่นะเราได้นั่งกินข้าวร่วมกันครบจริงๆ เอฟ ซี จะได้ชุ่มชื่นหัวใจ ทีนี้ เมื่อวานนี้ก็มีพิเศษอีกนะคะวันก่อนวันก่อนหน้านั้นเนี่ยเรายังเห็นว่า ย่าอาชิยังต้องยกถาดไปบริการทำกับข้าวจากครัวตัวเองให้พวยเมื่อวานนี้เถิกสีก็หิ้วตะกร้าอุ้ยเป็นแบบ เหมือนเมียไปส่งอาหารให้ผัวที่แคมป์กรรมกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ผวยก็ตั้งโต๊ะนั่งกินแล้วทุกคนก็ลุมถ่ายเหมือนเห็นลิงดูลิงกินกล้วยในกรง แต่ไอ้ผวยก็ได้ต้องทำแอคอาร์ตมียกน้ำกับคือยกทั้งแกลลอนน้ำขึ้นดื่มแทนที่จะเออ จะเอาไว้ใส่ขวดคือคือต้องทำเรียกคอนเทนต์ว่างั้นเถอะ เธอก็ทำแกงปลาไอ้พวยก็ยังบอกว่าโอ้โหนี่กว่าจะเจอเนื้อปลาเนี่ยนะกูต้องลงประดาน้ำคือ คือคือคือน้ำมันลงจ้งแต่อาจจะเห็นว่าผัวชอบซด แต่ดูเหมือนว่าการที่ไปกินน้ำก่อนเยอะๆของไอ้พวยเนี่ยไม่ใช่ทำแอคอาร์ตอย่างเดียวนะคะคือเหมือนกับไม่อยากจะกินอะไรของเมียมากนะก็เลยดวดน้ำเข้าไปก่อนให้มันเต็มท้องหรือเปล่าก็เป็นภาพที่ทุกคนก็กิ้วก้าวกันอู้หุยแต่จะมีภาพอย่างนี้ ดิฉันให้ไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวก็จะไม่มีอะไรตรงนี้แล้วจริงๆตักออกมาอย่างนี้ควรจะเออมานั่งกินด้วยกันมาตุ้มโฮมกันทุกคนต่างคนต่างเอาข้าวมาตุ้มโฮมก็ได้จริงไหม แต่นี่ตั้งโต๊ะให้นายท่านได้นั่งกินได้แอคอาร์ตแล้วทุกคนก็ลุมถ่ายเหมือนนายท่านเป็นลิงก็เป็นเรื่องอะไรที่ตลกแต่ต้องเข้าใจนะคะ เออบอกไว้ตรงนี้เลยดีกว่าเห็นถึกเนี่ยบ่นหลายครั้งแล้วว่าช่องไทเกอร์โอมถูกปิดการสร้างรายได้อันนี้ดิฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ช่องของน้องเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดกฎ ก็คงต้องไปดูว่าเขาส่งจดหมายมาว่ายังไงมันผิดตรงไหนก็ไปแก้ไขซะถ้าทำไม่ได้ก็น่าจะไปหาใครที่เขาทำเป็นไปหาไอ้ไหลสิคะไอ้ไหลมันเก่ง มันแนะนำเรื่อง YouTube อะไรเงี้ยมันเป็นปรมาจารย์ไม่ใช่เหรอนะก็ลองดูว่าแก้ยังไงในส่วนเรื่องการคั่นโฆษณาใหม่ บอกไว้กับทุกช่องเลยแล้วกันค่ะมันมีการ คั่นโฆษณาแบบใหม่คือแต่ก่อนเราจะเลือกอัตโนมัติหรือเราจะคั่นเองก็ได้ แต่การที่เราเลือกคั่นเองเนี่ยเราไม่รู้ว่าจังหวะที่เราคั่นไปเนี่ยมันได้หรือไม่ได้ บางทีถ้ามันไม่ได้ เขาจะเลือกใส่โฆษณาอัตโนมัติตรงจุดที่มันไม่ไปตัดขาดเนื้อหาไงคะ ตอนนี้เขามีแบบใหม่คือเขาจะคั่นให้อัตโนมัติและเราสามารถเพิ่มเติม เข้าไปได้อีกด้วย ตอนแรกดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยมีโฆษณาเหมือนกันปล่อยอัตโนมัติบางทีมัน ปกติคนจะคั่นได้สักสี่มันได้แค่อันเดียวอะไรเงี้ยตรงหัวแล้วก็มีตรงกลางอันหนึ่ง ดิฉันก็เลยลองสุ่มดูปรากฏว่าไอ้โฆษณาที่เราเคยคั่นสามนาทีนะคะใส่ไปรัวได้ค่ะทุกนาที มันเหมือนกับมวยวัดไงคะเขาจัดให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วจากที่เราคั่นไปถ้าอันไหนมันไปตรงจุดที่ว่าเป๊ะเราก็จะได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นก็รัวหมัดไปค่ะทุกหนึ่งนาทีก็ได้โดยที่เขาจะไม่บอกว่าเราผิดเราเลยหรอกเขาก็จะเลือกเองว่าไอ้ที่เราคั่นไปหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยอันไหนมันเข้าเข้าเป้าบ้าง มันก็จะให้เรามีโฆษณาเพิ่มมากขึ้น ตามนั้นลองดูค่ะลองดูอันนี้บอกให้คือเห็นบ่นหลายครั้งแล้วว่าโฆษณาไม่เข้าโฆษณาไม่เข้าก็ไม่เห็นว่ามีใครจะให้คำแนะนำดิฉันถือว่ายังไงเราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันแล้วถ้าเกิดคุณได้จากการตรงนี้ไปก็ถือว่าคุณได้มาอย่างถูกต้องคุณก็จะได้มีเงินไปจ่ายภาษีภาษีก็ลองคั่นแบบ ถี่ๆดูแต่อย่าถี่จนโอ้โห ทุกสิบวินาทีไม่นะคะทุกหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับมวยวัดรัวๆอย่างที่บอกเนี่ยนะคะเขาคั่นให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วในจังหวะ แล้วถ้าเกิดเราคั่นของเราถี่ๆไปมันอาจจะมีสักอันหนึ่งที่ตกจุดลงไปดิฉันพอมาลองแบบถี่ๆหน่อยเนี่ยก็จะ พบว่าโอเคเราได้โฆษณาเหมือนแต่ก่อน คือ เหมือนทุกสามนาทีเราต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เราทำแต่ก่อน ก็แนะนำทุกช่องนะคะเอาไปใช้ได้แนะนำทุกช่องถือว่าเป็นวิทยาทานกันก็แล้วกัน หลายช่องที่ออกมาเนี่ยเขาอยู่ได้อย่างภาคภูมิใจ แต่ช่องนายนาทีใจบุญที่ถูกไล่ออกมาเนี่ย แรกๆยอดวิวดีมากนะคะดูดคลิปมายอดวิวดีตอนหลังๆเหมือน เอฟ ซี เริ่มไม่พอใจ วิธีการทำคอนเทนต์ของเขาที่ ไม่เป็นความจริงด่วนนั่งพูดไปเรื่อย ไม่มีตรรกะที่มารองรับไม่มีหลักฐานอะไรเลย เราจะเห็นว่าเขาจะทำคลิปรัวแค่ไหน แต่ละคลิปของเขาไม่ถึงพันแล้วเขาก็อ้างว่าเป็นการถูกปิดการมองเห็น ดิฉัน ไม่คิดว่าเป็นการถูกปิดการมองเห็นเพราะว่าหลายช่องก็บ่นเรื่องถูกปิดการมองเห็นเหมือนเป็นเหมือนเหมือนกันแต่ของเขายอดวิวเขาตกลงไป มากๆเป็นเพราะว่า เนื้อหาของเขาไม่น่าสนใจอาจจะโดนรายงานเรื่องเนื้อหาไม่น่าสนใจเนื้อหาเป็นเท็จก็ได้นะคะ ถูกหลายๆคนรายงานอย่างเงี้ย มันก็เลยถูกปิดการมองเห็นส่วนหนึ่งแล้วตัว เอฟ ซี ของเขาเองนั่นแหละที่บ่นเองว่ามีแต่เรื่องโกหก เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ถ้าอยากจะให้อยู่ได้ยาวพออยู่ได้อยู่ได้ดีๆจะออกไปแล้วหรือจะอยู่กับพวยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนฝั่งไหนเนี่ยนะคะ ถ้าคุณพยายามทำให้มีมาตรฐาน มีวิสัยทัศน์ในการนำเสนอดิฉันว่าอยู่ได้ค่ะอย่างชิดปากแปรเป็นต้น เมื่อวานนี้ที่ฉันพบว่าหลายช่องย่าอาชีกับของปุ๊นี่นะคะก็ มีการทำคลิปว่าออกไปซื้อของออกไปซื้อผลไม้ตามสั่งอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตอนแรกดิฉันดูอยู่คิดว่าเห็นมีนมสดมาก็คิดว่าเฮ้ยไปซื้อกาแฟหรือยังไงฉันก็บอกว่าอ๋อนี่มึงปิดร้านกาแฟเพื่อที่จะไปกินกาแฟที่อื่นที่อร่อยกว่าหรือเปล่าเอาเข้าจริงๆเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เขาพอชูถุงก็จะเห็นว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไอ้พวยสั่ง ดังนั้นเนี่ยไอ้ แผนปิดร้านสมพรปากหมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเบื่อก๋วยเตี๋ยวสูตรตัวเองหรือเปล่า คือไม่อยากกินไอ้คันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินก็ดูทุเรศเนาะ <laughs> ใช่ไหมปิดร้านซะกูจะได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกบ้างมันก็เป็นอะไรที่ตลกนะคะร้านค้าแต่ละร้านค้าที่อยู่ในนั้นไม่มีร้านไหนประสบความสำเร็จ ร้านเล็กๆที่สร้างมาไอ้เสียเส้นไอ้ร้านคำใส ตาจิมร้านน้ำแข็งใสนั้นก็ตอนนี้ปิดหมดแล้วค่ะกลายเป็นห้องเก็บของเท่านั้น กลายเป็นห้องเก็บของเป็นที่ตุ้มโฮมนั่งกินอะไรกันจุ้งจุ้งจิ้งจิ้งกันหน้าร้าน แต่ไม่ได้ขายแต่ ตอนยุคทองที่อยู่ทางด้านหน้าขายดีนะคะ ขายดีค่ะ ทีนี้ร้านสมพรปากหมาเนี่ยลงทุนไปพอสมควรนะคะ ทั้งเหล็กทั้งปูนทั้งเสริมนู่นเสริมนี่หญ้าฝงหญ้าแฝกเอ่อทำนู่นทำนี่ เครื่อง ปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวเครื่องนะสารพัดค่ะค่าใช้จ่ายจ่ายลงไปตรงนั้นเยอะ ยังไม่ได้ขึ้นขึ้นป้ายขายไปทีหนึ่ง ก็ไม่ได้มีใครมาซื้อกินอย่างจริงจัง ขายได้ตาม เอฟ ซี สั่งเท่านั้น ขายได้ตาม เอฟ ซี สั่ง ปิดตัวลงแล้ว ร้านกาแฟก็เหมือนกันเห็นไหมคะปิดตัวลงตอนนี้ไอ้ที่สร้างไปหมดไปหลายแสน ก็กำลังรื้อแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นเอาไปทำห้องเก็บ เอ่อเครื่องเสียง เอามาทำที่โดมเครื่องเซ่นไว้ต้อนรับแขกแทนที่จะคิดตั้งแต่แรก เอามาจุดตรงนี้เลยจะไปเอาไปติดถนนก่อนคุณน่าจะ สำเนียกได้ว่า คุณไม่มี เอฟ ซี หรือลูกค้าขาจรหรอกมันจะมีแต่ เอฟ ซี คุณเท่านั้นที่มากิน แล้วถ้า เอฟ ซี คุณมากินแล้วมันติดมันดังขึ้นมา ต่อให้มันอยู่ไกลถนนคุณขึ้นป้ายไว้เขาก็เข้ามากินปากต่อปากเขาก็เข้ามาแวะไหว้พญานาคแล้วก็มากินได้ แต่คุณไม่คิดอย่างนั้นทำโวยทำวาทำไปก่อน ทำไปก่อนแล้วค่อยลื้อผ่อนส่งที่หลัง อย่างนี้ทุกอันค่ะ แล้วก็ทำอะไรไม่เคยเสร็จ อันนี้เป็นสัญญาณของความพ่ายแพ้ล้มเหลวและก็ล้มละลายในที่สุด แล้วที่ฉันบอกหลายทีแล้วนะคะว่าถ้าอยากไปรอด ยอดพระพรหมต้องผุดได้แล้วค่ะ ยอดกุด ชะตากรรมกุดชีวิตกุด นาดงดอก จะกลายเป็นดงดับค่ะ แปลกใจนะคะว่าไม่มีใครสนใจชะตากรรมของลุงเสือป้าสากันเลย เมื่อวานนี้ที่ฉันตามดูอยู่เห็นตั้งแต่คลิปแรกนะคะก็พาน้องบิ๊กไปคัดเลือกทหารแล้วปรากฏว่า ก็มีแต่ป้าป้าสาเนี่ยไปถ่ายคลิปอยู่เป็นกำลังใจให้ลูกชายตัวเองจริงๆมันควรจะมียูทูบเบอร์ในนาไปเป็นกำลังใจให้หลานของชัยพลหน่อยแล้วก็เป็นโอกาสอันดีเพราะเขาให้ถ่ายนะคะ เขาให้ถ่ายแล้วก็จะเป็นอะไรที่ได้คอนเทนต์ที่ดี มีก่อนหน้าน้องวิกก็จะมีพระรูปหนึ่งก็พอได้ใบแดงก็ถึงกับเป็นลมสุดไปดูแล้วจะเป็นพระที่ออกจาก ตุ้งติ้งซะหน่อยนะคะก็เป็นอะไรที่แปลกออกไปนิดหนึ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้เห็นว่าเออนี่ก็มีทีมมาเชียร์ปกติจะมีกองเชียร์ไปกันสนุกสนานพวกเขามียูทูบเบอร์เป็นกองเชียร์แต่เขาก็ไม่ไปแต่อาจจะคิดว่า เออจริงๆถ้าไปตอนช่วงบ่ายเลยนิดนึงมันก็จะเป็นการ แต่เขาอาจจะคิดว่างานเขาเร่งก็ได้นะคะ แต่ดิฉันเลยเห็นภาษาแกก็บอกว่าเขาแทบทรุดดิฉันก็เข้าไปคอมเมนต์อยู่ว่าคือต้องยินดีกับลูกชายที่จะได้รับใช้ชาตินะคะแล้วการเข้าไปฝึกเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยแม้จะเป็นแค่ทหารเกณฑ์แต่มันก็มีเงินเดือนเงินดาวมีเบี้ยเลี้ยงอยู่แล้วก็ได้ไปฝึกความอดทนระเบียบวินัยอะไรหลายๆอย่างสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ อาจจะได้บรรจุคือมีหลายคนที่ ทำการฝึกดีอะไรอย่างนี้นะคะมีนายเห็นหน่วยก้านดี ก็อาจจะได้เข้าเป็นทหารได้นะคะอาจจะมีการให้ไปเรียนนายสิบมีทุนให้อะไรอย่างนี้มีอย่างนี้อยู่เหมือนกันค่ะ ไม่แน่น้องวิกอาจจะได้เป็นข้าราชการทหารคนแรกในครอบครัวนี้ก็ได้ก็ยังไงก็แสดงความยินดีกับภาษาด้วยละกันค่ะ ตอนนี้ ออกมาชัดเจนแล้วนะคะ ว่าหาทางข่มขู่ช่างวากับคุณแม่ช่างวา คือไม่ต้องไปเลี่ยงบาลีหรอก นายวอกับยายกอไก่เนี่ยนะคะระวังนะคะคนที่จะติดติดคุกอาจจะเป็นยายสอเสือก็ได้นะคะ ยายสอเสือกับนายชอช้างอะไรแบบนี้แล้วก็นายนอหนู เขาพยายามจะพูดโดยที่ไม่ยอมเข้าใจว่าที่ตรงนั้นไม่ได้มีใคร ลงชื่อเป็นเจ้าของ เป็นความเข้าใจของพวกคุณเอง ว่าเป็นของคนนั้นคนนี้แต่ในตามทางการแล้วมันไม่มีของใครและเขาก็ไม่ได้เคยเข้าไปยุ่ง แต่คุณไปขายทองแล้วก็เอาเงินให้เขาเอง แทนที่จะไปตรวจสอบดูว่ามันมีใครไปยื่นอะไรยังไงไหมจะต้องทำอย่างไร ถ้าเป็นที่ที่รู้กันอยู่ว่าเป็นของคนนี้นะคนนี้นะแต่ไม่เคยยื่นนะ เราไอจะเข้าไปยึดเองซะมันก็น่าเกลียด ก็เข้าไปเจรจาต้าอวยกันจากนั้นตัวเองก็ไปติดต่อป่าไม้ว่าผมจะขอใช้ตรงนี้ทำประโยชน์ได้หรือไม่อะไรอย่างไร คุณจะทำได้อย่างถูกต้องเลยค่ะคุณจะไม่โดนอะไรเลย ถ้าคุณฉลาดนะคะ แต่ปรากฏว่าคุณโง่แล้วคุณกลางแล้วคุณปากหมาด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ติดคุกแน่ๆนายนอแน่นอนค่ะ ส่วนนางสอกยาตาชอต้องรอดูนะคะ ว่านายนอลูกชายคนเดียวเนี่ยจะมีความกล้าหาญรับความผิดเอาไว้คนเดียว หรือจะทำเหมือนทุกๆครั้ง โยนกรองไปให้เป็นภาระของพ่อแม่ ค่ะร้านกาแฟที่ดิฉันเคยพูดตั้งแต่ต้นว่า เดี๋ยวก็ต้องรื้อแต่เขาก็บอกเขาบอกอยู่แล้วว่าตั้งชั่วคราว นี่คือคนอะไรที่มันคนจังเวรถ้วยตะไลไม่ใช่เงินกูกูตั้งชั่วคราวแล้วก็มาเสียแรง ต้องรื้อต้องอะไรจะบอกว่าไอ้ที่รื้อไปได้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่หรอกค่ะมันจะต้องมีของที่ลงทุนไปแล้วมันเอาไปไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เปิดร้านแล้วร้านมันขายไม่ดี มันไม่เคยได้กำไรอะไรเลย ไม่เคยขายกาแฟได้จริงๆแม้แต่บาทเดียวค่ะ คนที่มาคือ เอฟ ซี ซื้อเพราะเกรงใจ บางคนซื้อกินแก้วหนึ่งแล้วก็ให้เงินเกินเอาไว้ เผื่อยูทูบเบอร์จะมาสั่งกิน ไอ้พวยเจ้าของร้านกาแฟยังบอกว่าถ้าอยากให้ลุงกินกาแฟอร่อยอร่อย เอฟ ซี ก็สั่งให้ลุงสิอุ้ยไอชิบหายร้านกาแฟของมึงมึงยังขอให้คนอื่นซื้อให้มึงกินกูละเชื่อใจมึงจริงๆ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะจากร้านกาแฟเนี้ยต่อไปจะเป็นอะไรที่ต้องรื้อ ต่อไปจะเป็นอะไรที่ต้องรื้อดิฉันมองว่า เดี๋ยวไอ้ร้านเตี๋ยวนั่นน่ะต้องรื้อค่ะเอาไปทำอย่างอื่น อาจจะต้องเอามาเพื่อที่จะไปทำ ไอ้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 คอกหมาไอ้บ้านหมาอะไรนั่นน่ะบ้านหมาก็ยังทำไม่เสร็จทำไว้ครึ่งกลางๆครัวที่ทำไว้ก็ไม่เสร็จมีรูมีร่องหมด บ้านหมาก็ครึ่งครึ่งกลางๆไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ครึ่งครึ่งกลางๆทำห้องเก็บลำโพงก็ยังครึ่งครึ่งกลางๆทำร้านกาแฟใหม่ก็ยังครึ่งครึ่งกลางๆห้องน้ำก็ขุดไว้เป็นหลุมเป็นหลุมใส่ปล้องขี้ไว้เฉยๆ ทุกอย่างครึ่งครึ่งกลางๆลุ่มลุ่มดอนดอนหมดค่ะ ต้องร้องเพลงนี้สำหรับนาดงดอกนะคะพอไม่มีนาคาบุรีอยู่แล้วต้องร้องเพลงนี้ทุ่งนาพื้นนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไถแล้วเศร้า ยุคทองจริงๆคือสองปีก่อน ตอนที่นาคาบุรีบูมขึ้นมาสร้างสิ่งปลูกสร้างสวยๆดูภาพที่ฉันเอามาให้ดูสามภาพร้านน้ำขายน้ำร้านแรกนะคะกีออสพวกนั้นเหล่านั้น มีร้านค้าเปิดเต็มมีของตั้งขาย เอฟ ซี ลงทัวร์มามาถ่ายรูปมาเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดอะไรที่ดูแล้วน่ารักสมกับเป็นที่ท่องเที่ยวจริงๆเป็นยุคทองค่ะ หลังจากนั้นก็ซบเซา ตอนนั้นทางด้านหน้าก็มีร้านค้าสีสวยๆเขาเอาต้นไม้มาลงปลูกมาดึงดูดคนคนลงรถทัวร์มาไปซื้อผ้าไปสั่งถ่ายรูปไปอะไรสารพัดร้านหิวก็มีมาม่ากินน้ำเย็นๆมีมีของที่ระลึกของร้านแม่นกซื้อกลับไป ทุกอย่างดูมันลงตัวมันกำลังเริ่มต้นดีแล้วมันมันทรุดลงเพราะอะไรดิฉันคิดอย่างนี้นะคะว่าความบาดหมางเนี่ยมันเกิดมา จากสองฝั่งหลายๆอย่าง จุดหนึ่งที่ทำให้ตึงเครียดมากก็คือไอ้พวยความที่มันเป็นคนคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นเขา ตอนที่มันสร้างร้านกาแฟเห็นไหมคะยังไม่ทันสร้างเสร็จต้องยก เพราะมันสร้างร้านกาแฟแล้วล้ำเข้าไปในถนนที่เป็นเขตของนาคาบุรี คือคิดว่าเอ้ยกันเองนะ ที่มึงกับที่กูทำสัญญากันไว้แล้วว่าเดี๋ยวตรงนั้นจะต้องเป็นเอ่อ ลานจอดรถให้กูอย่างนู้นอย่างนี้ คือคุณคิดแต่จะเอาเปรียบเขา แต่พอเขาแข็งเขาไม่ยอมว่าต้องถอยร่นกลับมาเพราะที่ฉันคิดว่าในหัวเขาคิดอยู่แล้วว่าเขาคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ สักวันหนึ่งต้องถูกบีบให้ออกแล้วก็โดนท้ายบ้าน จัดดาบเดียวกระเด้งจริงๆค่ะทนอยู่ไม่ได้จริงๆเมื่อเจอคนอย่างท้ายบ้าน ปักจัดใส่เขาให้ ไอ้พวยถึงให้ท้ายบ้านออกมาเล่นชิด เพราะคิดว่าถ้าเจอดอกนี้ชิดไม่กลับมาแน่นอน ว่าคนกระจอกอย่างท้ายบ้านยัง กล้ามาตำหนิติเตียนว่าเขา เพราะฉะนั้นดิฉันเอารอยอดีตมาให้ดูตอนนั้นนาคาบุรีเขามีทั้งเอ่อมีขายหมอนที่ระลึกมีขายทำเสื้อนาคาบุรีที่ระลึกอะไรด้วยมีช็อปมีอะไรของเขาซึ่งไอ้พวยทุกครั้งก็จะพูดว่า เจ้าของที่ฝั่งโน้นเก่าเขาสร้างตึกบ้านตึกนี้ไว้เป็นที่เปลี่ยนผ้าเสื้อผ้าของนางรำไม่ใช่ค่ะเขาตั้งใจจะเป็นออฟฟิศของเมเดย์แล้วก็เป็น ร้าน gift shop ขายของที่ระลึกสำหรับคนที่มาเที่ยวนาคาบุรี แต่พอมีพวกเด็กๆไปอยู่กันที่นั่นก็เป็นให้เป็นเปลี่ยนเสื้อผ้า ไอ้พวยถึงพยายามบอกว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้นางรำได้ไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่ค่ะ แต่ตรงศาลาตรงด้านข้างที่เป็นหลังคาที่นางรำได้นั่งไปจริงๆเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นร้านอาหารตามสั่ง ครัวอยู่ตรงนู้นร้านตามสั่งอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นการยกเดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้กัน จากนั้นไอ้พวยกับไอ้เถิกก็บีบเอาท้ายว่าท้ายบ้านกับแม่ดากลับไป แม่ดามาปลูกผักยังมีการเก็บผักออกมาใส่ถุงขายอยู่ที่กีออสอยู่เลย ถ้าดูดีจะเห็นถุงผักนะคะขายอยู่ แล้วก็มีการดึงเอาสองคนนี้กลับไป ครัวตามสั่งก็เลยต้องปิดลง เขาก็เลยเปลี่ยนตรงนั้นเป็นศาลานาคาบุรีศาลาเมเดให้เป็นที่ นางรำของแต่ละหมู่บ้าน ถ้ามีมาเยอะๆก็มานั่งพักผ่อนตรงนั้นได้เข้าร่มเข้าเงา มีเก้าอี้นั่ง มีน้ำให้กิน มีอะไรพวกนี้บริการอยู่ เราจะเห็นว่า ความอิจฉาริษยาคือแข่งกันมานานแล้ว อิจฉาว่าคู่นี้เขาเป็นคู่ที่ เอฟ ซี ชอบมาก เอฟ ซี รักฉลาดเก่งมีครบถ้วนทุกอย่าง เขาออกไป เอฟ ซี แม่ๆตามออกไปหลายคน แล้วก็เห็นสันดานไอ้พวย ดังนั้นเนี่ย วันเนี้ยไลฟ์ตอนเช้าที่มันบอกว่าตัวจริงเป็นอีม้าดีกะโหลกเนี่ยดิฉันมั่นใจว่ามันหมายถึงเมเดย์ เพราะมี เอฟ ซี บางคนของไอ้พวยที่ไม่ชอบคู่นี้เคยพูด หรือมีคนเคยพูดว่า ประวัติเมเดย์เนี่ย ไม่ดีนักหรอกคนอื่นเขารู้กันหมดว่านิสัยเป็นอย่างไร ไอ้พวยน่าจะได้ยินตรงนี้มา แล้วก็เลยวันนี้เหมือนกับ โดนแม่นกน้อย อาจจะโดนแม่นกน้อยคือเรียกว่าเทจริงๆ ชัดเจนพยายามจะติดต่อพยายามอยากจะขอความช่วยเหลือ น่าจะโดนเท ก็เลยมาระบายเอาที่เหน่งกับเมเดว่าไปเล่าอะไรให้นกน้อยฟังเหรอ เขาเลยไม่ช่วยตัวเองเป็นไปได้มากค่ะ เดี๋ยวถัดจากคลิปอันนี้ดิฉันจะ ทำคลิปที่ไอ้พวยด่าเมเดให้ฟังค่ะ